こいつはどうだ？
ミュージックスタ
เล่นทุกเกมครับ
構成とやふん落ちてやはあ。
ฮัลโหลฮัลโหลน้องน้อง น้องน้องที่เพิ่งกลับมาเล่นว่าไงครับ เมื่อกี้ถามว่าไงนะ ฮัลโหลน้องที่เพิ่งกลับมาเล่นเมื่อกี้นะเมื่อกี้ถามอะไรนะว่ามา เออไม่จะมันไม่จำเป็นต้องมีเทพไม้ก็ได้นะเอาจริงอ่ะ คือฟูรินะมันไปได้ทุกตี้ครับ
は
ฟูรินะมันไปได้ทุกตี้อยู่แล้วครับคือไม่ต้องมีเทพไม้ก็เล่นได้ครับ
みんなを守るからね。
ไม่จำเป็นขนาดนั้นครับ ก่อนอื่นเลยไอดีของน้องที่เปิดฟูรินะมาเนี่ยมีชาลอตไหม
なかなか運がいいじゃないか。
ฮะ มีชาลอตไหมครับชาลอต
お前って本当にせっかちだな。
อ่าก็เล่นได้ครับเล่นได้เล่นได้ อืมก็ได้ครับ อีกตัวหนึ่งเอาเป็นอะไรดีอะครับก่อนอื่นเลยฮะตัวที่เราเล่นคือตัวหมัดน้ำแข็งโชะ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 ถูกไหมครับ ตัวต่อไปคือฟูรินะถูกไหมครับแล้วจีนี่คือตัวฮิวอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเรามีน้ำแข็งมีลมแล้วก็มีน้ำแล้วอีกตัวหนึ่งผมคิดว่าเราควรจะมีตัวไฟครับ เราควรจะมีตัวไฟที่สามารถกด skill แล้วเปลี่ยนตัวออกได้เลยครับ ตัวไฟอะไรก็ได้โทมะก็ได้อะหรือจะเป็นเซียงหลิงก็ได้เบนเน็ตก็ได้ครับโทมะเซียงหลิง ตัวไฟที่แบบว่ากด skill แล้วเปลี่ยนตัวออกอะครับได้หมดเลยหรือจะเป็นเดย่าเดย่าก็ได้ครับลด damage ที่ได้รับอะไรเงี้ยได้ครับ แล้วเอางี้ดีกว่าเอา ID มาให้ผมดูเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ จบ
嬉しい。
นั่นแหละ ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปไกด์ ID เริ่มต้นอยู่บอกว่าเอ้ยเป็นแนวทางในการเล่น ID เริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ หมายว่าเอ้ย ID ต้องทำอะไรยังไงบ้างแต่เวลหนึ่งคือเล่นให้ดูเลยฮะเล่นให้ดูตั้งแต่แรกเลยทำอะไรยังไงแบบไหนเวลเท่านี้ควรทำอันนี้เวลเท่านี้ควรทำอันนี้ควรจะทำของอย่างนี้อย่างนี้ควรจะปั้นแบบนี้แบบนี้ทำเป็นแนวทางให้เลยจบ
これで間に合いますね。雨のような矢をうさぎ伯爵出撃。
ง่าย นะครับผมเห็นคน ID พังเยอะแยะไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยเต็มโลกเต็มบ้านเต็มเมือง มีแต่คน ID พัง
偵察機士目標発見。
เพราะฉะนั้นผมก็เลยนั่งเล่นให้ดูเลยตั้งแต่เริ่มต้น ID แบบว่าเป็นตัวละครเริ่มต้นปั้นแอมเบอร์มาเป็นเดอะแบก
しゃよっ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเก็บเตาหิน
ビューン。いくよー。
ได้ไม่เป็นไร พี่ครับ โนเอลปั้นไงครับ โนเอลปั้นไงต้องถามก่อนครับว่าโนเอลเนี่ย C เท่าไหร่ C6 หรือยัง โนเอล C เท่าไหร่ครับ C6 หรือยัง ถ้าเกิดโนเอลยังไม่ C6 ให้ดันออฟเป็นโจมตี อัตราคิความแรงคิแล้วก็ฟื้นฟูนะฮะให้ดันเป็นโจมตีอัตราคิความแรงคิฟื้นฟู ส่วนป้องกันนี่มีแบบว่ามีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเป็นโจมตีอัตราคิความแรงคิฟื้นฟูครับสำหรับโนเอลครับ แนะนำโนเอลนะถ้าเกิดยังไม่ C6 ถ้ายังไม่ C6 โจมตีอัตราคิแรงคิฟื้นฟูมีป้องกันติดมาบ้างเล็กน้อย อ่ะเดี๋ยวผมดูให้รอแป๊บนึง ผมกำลังอัดคลิปอยู่ด้วยไงอ่ะแต่ไม่เป็นไรดูได้ ใน AD มีตัวละครอะไรบ้างอ่ะก่อนอื่นเลยจะเอาฟูรินะฟูรินะเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ buff เพิ่ม final damage คุณรู้จัก final damage ไหม damage สุดท้ายครับ damage ขั้นสุดท้าย เพราะฉะนั้นคือฟูรินะมันจะไปได้ทุกตี้ฮะแต่ว่าปัญหาของฟูรินะก็คือมันจะต้องมีตัว heal ที่คอยแบบ heal เลือดเพราะฟูรินะจะเป็นตัวที่ลดเลือดในขณะที่คืออารมณ์เหมือนแลกเลือดเพื่อทำ damage ทีนี้คือเราก็ต้องมีตัว heal เพราะว่าฟูรินะมันจะเก็บค่า fanfare ตามเลือดที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง ยิ่งเลือดเพิ่มขึ้นลดลงบ่อยๆ fanfare จะยิ่งเยอะถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากให้ fanfare เราเต็มไวๆเราก็ต้องมีตัว heal ดีๆสักตัวหนึ่งที่ heal เพื่อนให้ได้ทั้งปาร์ตี้ แล้วตัวที่ heal เพื่อนได้ทั้งปาร์ตี้มีอะไรมั่งมีชาลอต มีจีน มีฉีฉี หลักๆประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคือมันไปได้ทุกตี้ มันไปได้หมด ไปได้หมด แต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นพี่ลิสลี่หรือเรียกง่ายๆวิโรด วิโรดมีน้ำแข็ง2ตัวมีวิโรดมีฟูรินะใช่ไหมวิโรดฟูรินะจีนถูกไหมอีกตัวหนึ่ง จะใส่เป็นตัว buff damage หรือใส่เป็นตัวอะไรก็ได้แล้วแต่เลย ส่วนตัวผมถ้าเกิดผมเล่นนะ ผมจะใส่เป็นวิโรด1แล้วก็ฟูรินะ1แล้วก็ตัว damage ตัวน้ำแข็งอะน้องชาลอตตัวใหม่อะชาลอตไอที่เป็นมือกล้องน้ำแข็งอะอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นน้ำแข็ง2มันจะเป็นสั่นพอน้ำแข็ง มันจะทำให้ตีมันทำให้เรื่องของ crit rate เพิ่มขึ้น เสร็จแล้วผมอีกตัวหนึ่งผมจะใส่เป็นคาซึฮะ อีกตัวหนึ่งผมใส่เป็นคาซึฮะก็คือจะเป็นวิโรดฟูรินะชาลอตคาซึฮะผมจะเล่นแบบนี้ เพราะคาซึฮะสามารถ buff เพิ่มโบนัสน้ำแข็งได้ แล้วก็เจาะธาตุน้ำแข็งด้วยอะไรเงี้ยผมเลยคิดว่าเอ้ยทีมนี้โอเคกว่า ถ้าเกิดคุณจะเอาไปลง Abyss ผมแนะนำว่าเป็นชาลอตจะดีกว่าจีน
任せてちょうだい。
แล้วก็เปลี่ยนเอาคาซึฮะมา แล้วทำไม <laughs> คุณไม่ได้เปิดคาซึฮะมาหรอ โอเค คาซึฮะมีไหม ไม่มีไม่มีไม่มีเห็นละไม่มีไม่มี ถ้างั้นถ้าไม่มีฟูลถ้าเกิดไม่มีคาซึฮะถ้างั้นก็ เป็นวิโรเทสลี่ ฟูรินะแล้วก็อีกตัวหนึ่งใส่จีนก็ได้ใส่จีนก็ได้ไม่เป็นไร อีกตัวหนึ่งก็อาจจะใส่เป็นตัวลมเอ้ยจีนเป็นลมอยู่แล้วนี่เจาะธาตุอยู่แล้วได้อยู่แล้วถ้าอีกตัวหนึ่งก็ใส่เป็นไฟก็ได้ครับ หรือจะใส่เป็นน้ำแข็งตัวอื่นก็ได้แล้วแต่ได้หมดนะครับใส่ตัวอะไรก็ได้แล้วแต่เลย ใส่ได้หมดเลย แต่ส่วนตัวผมจะใส่ชาลอตไงมันจะได้เป็นน้ำแข็ง2ตัวแล้วก็น้ำแข็งฮิลด้วยไงส่วนอีกตัวหนึ่งจะใส่ตัวลมก็อาจจะใส่เป็นซูโคสก็ได้อะซูโคสตัวหนึ่ง จีนไม่ต้องเอาเข้ามาก็ได้อะไรเงี้ย
宝箱を開ける瞬間ってワクワクするね。
ใส่เป็นซูโคสอ่ะก็จะเป็นวิโรดชาลอตแล้วก็ฟูรินะแล้วก็ ซูโคสซูโคสชำนาญธาตุ 1,000 อะไรเงี้ย เท่าที่ผมคิดทีมได้ก็ประมาณนี้ครับทีมที่ผมคิดนะ อืมใช่ครับ หรือไม่ก็เป็นทีมพี่วิโรจน์การยูฟูรินะแล้วก็จีนก็ได้ครับ เพราะว่าการยูเนี่ยเวลากด ulti น้ำแข็งแล้วมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของ เจาะน้ำแข็งด้วยอะไรด้วยนะฮะก็เล่นเป็นสายชาร์จจริงด้วยก็ได้ แต่ปกติเราก็จะเอามายืนต่อยอยู่แล้ว แต่ว่าส่วนตัวผมก็จะเชียร์เป็นวิโรจน์ชาร์ลอตไงเพราะว่าชาร์ลอตมันตัว heal ไงกด ulti แล้ว heal ทั้งตี้ ไปดู skill ชาร์ลอตก็ได้ครับศึกษาดูกันก็ได้ ส่วนตัวผมเชียร์ชาร์ลอตมากกว่า หมูซีศูนย์ผมก็ใช้แล้ว รับดู flag ไหมพี่ตอนนี้ยังไม่ดูนะฮะตอนนี้ไม่ได้ดู flag นะครับตอนนี้กำลังเล่น ID เริ่มต้นทำคลิป guide ID เริ่มต้นเล่นแบบ real ๆให้น้องๆดูให้เล่นตามได้